สวัสดีครับ ชื่ออู๋นะครับ สัจวัฒน์สุชัยรัตน์นะครับ เจ้าของร้าน Entree Coffee ครับผม ของเราค่อนข้างมีเอกลักษณ์ในเรื่องของ การใช้วัตถุดิบ เราใช้วัตถุดิบพรีเมียม แล้วก็เรานำ skill ที่ผมเรียนมาคือผมเรียนเกี่ยวกับพวกขนมฝรั่งเศสเนาะเราก็นำมาประยุกต์ไม่ให้มันฝรั่งเศสเกินไป สินค้าขึ้นชื่อของร้านก็จะเป็นพวกคานาเล่ครับ ตัวนี้จริงๆจะเป็นตัวที่ผมค่อนข้างสามารถการันตีได้ว่าของเราไม่แพ้ใคร แล้วก็ค่อนข้างที่จะขายดี วันวันหนึ่งเราขายเป็นร้อยร้อยชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะเป็นพวกขนมสไตล์เกาหลีอะครับ ขนมฝรั่งเศสสไตล์เกาหลี ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในรูปแบบกล่อง หรือว่าจะเป็นเค้กปอนด์ที่เป็นผลไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆมันเหมือนเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆอะครับ จริงๆมีทุกวันลูกค้าก็จะแจ้งมาว่าเออขนมอร่อยมากเลยค่ะ ผลไม้สดมากเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นกำลังใจแล้วก็แรงผลักดันในการทำงาน เพราะว่าทำงานเบเกอรี่มันค่อนข้างเหนื่อย เราต้องตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะมาทำขนมให้เสร็จ เวลาลูกค้าชมหรือว่าลูกค้าให้feedback กลับมาเป็น positive อะไรเงี้ยเราก็จะมาแชร์กับทีมงานหรือว่าน้องๆตลอดว่าเออลูกค้าชมแบบนี้นะ เพื่อที่จะให้เขารู้ว่า hard work ที่เราทำอ่ะหรือว่างานหนักที่เราทำอ่ะมันไม่ได้สูญเปล่านะ มัน pay back จริงๆ บางทีมันกลับมาในรูปแบบต่างๆ ต้องแจ้งว่าตัวผมเองอ่ะเป็น owner คนเดียวเนาะดังนั้นเราไม่ได้มีทีมงานบัญชีหรือว่าทีมงานตรงอื่นๆมาช่วยดูแล back office หรือว่าหลังบ้านเราเนาะดังนั้นอ่ะทาง DLW ก็คือมาตอบโจทย์ตรงนี้ เพราะว่าเขาก็ทำเรื่องจิปาถะให้เราทั้งหมด ไม่ว่าจะตามเอกสารหน่วยงานของรัฐ หรือว่างานบัญชีบางอย่าง เพราะว่าคนหนึ่งคนมันไม่สามารถรู้ทุกอย่างได้เนาะดังนั้นอ่ะ ในเมื่อเราไม่เข้าใจส่วนไหนหรือว่าเราไม่ใช่ expert ด้านนั้นอะเราควรที่จะหา expert ที่เขามาดูแลด้านนั้นให้เราอย่างเงี้ยครับก็เลยเลือก DLW ง่ายขึ้นเยอะเพราะว่าถ้าไม่มีผมก็เหมือนต้องทำเองอะหรือว่าไม่ก็ คิดว่าตัวเองไม่มีเวลาทำแน่นอนแล้วก็ ไม่รู้ด้วยแล้วก็ไม่อยากเสียเวลาเพราะว่าเวลามันมีค่ามากอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น